สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Lost in Play อีกแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้วนี่คือเราทำท่าเหมือนว่าเราจะกลับบ้านได้แล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็เกิดการปั่นป่วนของมิตินะครับ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะ ออกมาเป็นร่างไฮบริดระหว่างน้องหัวฟูกับน้องผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะ ไป อันนี้หนังสือนะครับ หนังสือน่าจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อ่ะย้อนดูสิ ไม่ได้นะครับ อันนี้ล่ะ พูดถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้า อันนี้มันเป็นเหมือนพวกมอเตอร์ แล้วก็จะเป็นที่ต้องมี เอ่อ พวงมาลัยนะ ผมเรียกอย่างนี้เนาะ พวงมาลัย แหม มีการพูดถึงเรื่องหุ่นไล่กาหรือเปล่า มีแม่เหล็กด้วยนะครับ คำถามคือเรารู้พวกนี้ไปทำไม ไม่รู้ ช่างมันก่อน อันนี้กดได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ล่ะ กดได้ไหม ได้ดิ อันนี้คือ
Puccina Caralin.
ต้องใช้เหรียญ โอเค อันนี้คือ The Gang อันนี้ล่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอะไร โอ้ อันนี้เวลารวนหมดเลยนะครับ ลองดูเนี่ยปั่นป่วนจริงๆ อันนี้ล่ะ นาฬิกา นาฬิกาตอนพาร์ท พาร์ท ฮะ เฮ้ย นี่ละเบาะแสของเรานะฮะ มีลิ้น มีอุ้งเท้า แล้วก็ลูกตานะครับ ไป ดูอย่างอื่นกัน เหมือนลงไปข้างล่างได้นะครับ ลงไปลงข้างล่างได้จริงปะเนี่ย ไม่น่าได้เนาะ โอเค ได้แค่นี้ คุณลุงคนนี้มักช่วยเราเสมอในตอนเริ่มต้นนะครับ เป็นไงบ้าง
Krutotik.
Ala Leora.
ต้องใช้ถ้วยสามอันนะ แล้วนี่ล่ะ
Krutotik.
ต้องใช้มงกุฎนะครับ แล้วเนี่ย
Krutotik.
แหกปากอย่างเดียว โอเค นี่ประตู เปิดสิ
Uh, hey. Agroni Namel.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเขาได้ เขาได้ไอ้ ไอ้น้องฟูได้มาไงนะ ไอ้น้องฟูได้บัวรดน้ำมาจากตอนแรกนี่ใช่ป่ะ แสดงว่าคนที่มาหยิบให้ คือเราเอง เยี่ยมไปเลย นี่ไงเหรียญใช่ป่ะ นี่คือเหรียญ อ่า เราได้เหรียญแล้วนะครับ สวยงามมาก หลังจากนั้นเราได้เหรียญมาแล้ว เราจะต้องไปที่ไปที่ไหนก่อน ขวด เปิดได้ด้วย ปุ๊กออกมาเป็นอะไรเอ่ย ฮะ หิ่งห้อยรูปคุณลุง ข้างบนมีปะ อันนี้ว่าไงบ้าง
Krutotik.
ไม่ ไม่พูด
Imonica Laze.
ไม่พูดอะไรเลยนะฮะ อันนี้ล่ะ นี่ก็ไม่พูดอะไรเหมือนกันเหรอ เอ้ย นี่มันเบาะแสอีกแล้ว มี มีดาบอยู่ข้างบน ซึ่งเราอาจจะต้องเอาดาบในอนาคตนะ อ่ะ อันนี้เป็นไง ไม่พูดอะไรนะครับ คือพูดแหละ แต่ผมไม่รู้เรื่อง โอเค ตามนั้น อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหยอดโทรศัพท์ก่อนนะครับ
Puccina Caralin.
อ้าว ลืม ผมลืม อ่ะ หยอดสิ
Mhm. Agroizi loivanak. Uh.
Gebrokte hoi, oya.
ได้ถ้วยมาแล้วหนึ่งนะครับ สวยงาม เราต้องใช้ทั้งหมดสามนี่ถูกป่ะ ถูก อ่ะ กงเหล้านี้ว่ายังไงบ้าง ไม่ใช่กงเหล้ากงไพ่นะครับ เฮ้ย ดูมันพูดอย่างเดียว อ่ะ โอเค อันนี้เรายังไม่รู้เวลา เพราะว่ายังไม่รู้ว่าอะไรยังไง ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าได้ผมมั่นใจเลยว่าจะได้ถ้วยตรงนี้แน่นอน อืม อ่ะ ทีนี้ไปดูเบาะแสอย่างอื่น อันเนี้ยน่าจะมีอะไรหรือเปล่า ลูกกระตาเหรอ นี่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 พวกเนี้ยพวกเนี้ย มันมีอะไรหรือเปล่า เนี่ยลิ้น ลิ้นคือสีเขียวป่ะ ผมว่า ผมว่ามีประเด็นเชื่อผมไหม ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ขอดูอีกที ขอดูอีกที อันนี้ป่ะ มีมือสี มีลูกตาใช่ไหม ลูกตา แล้วก็มีอุ้งมือ โอ้โห ไม่มีสีอันเลยป่ะเนี่ย มีลิ้นด้วยนะครับ โอเค ลูกตา อุ้งมือสี ลูกตา อุ้งมือสีชมพู อุ้งมือสีฟ้า แล้วก็ลิ้น โอเค รูปนี้เลยแหละ จะเป็นตัวบอกของเรา ลูกตา ลิ้นอยู่ที่ไอติมสีเขียว ส่วนอันนี้อยู่ที่หมา ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ ลูกตาอยู่กับเด็ก ลูกตาอยู่กับเด็ก ลิ้น ลิ้นอยู่กับไอติม เกี่ยวไหม ไม่รู้เดา ลูกตาอยู่กับเด็ก มีเด็กไหม มีเด็ก เอ้า มีเด็กสองคน มีน้องหัวฟูสีชมพูกับน้องหัวฟูสีขาว ผมว่าผมต้องแบบถ่ายรูปเอาไว้จริงนะ จริงจังมากเลย อ่ะ ยังไงก่อน อ่ะ ผมถ่าย ผมถ่าย ผมถ่ายรูปรอก่อน ถ่ายรูปก่อน อ่า โอเค ทีนี้ผมจะกลับมาดูใหม่ตรงนี้ อ่ะ ผมเปิดรูปของตัวเองขึ้นมาก่อน จากนั้นผมเช็คซิ ลิ้นคืออะไร ลิ้นคือไอติมสีเขียว อือฮึ ลูกกระตา ลูกกระตากำลังมองไอติมสี สี สีนี้อยู่ แล้วก็อุ้งมือสีชมพู ความเป็นไปได้อาจจะเป็นแมว ก็คือเด็กผู้ชายอยู่ ใช่ไหม ไง ผมเก่งไหม <laughs> มั่วได้ขั้นเทพมาก โง่เก่งจริงๆอ่ะโอเคได้ถ้วยมาสองอันแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือ สิ่งนี้เดี๋ยวก่อนผมต้องเอาหิ่งห้อยนี้ไปให้ใครอ่ะ เฮ้ยแปลกๆนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนดูหน่อยสิ อันนี้เปิดแล้วนี่ นี่นี่พวกนี้พวกนี้ อันนี้เป็นไงบ้าง เอ๊บไม่ได้นะครับ อันนี้เราเอาไปแล้วนี่ใช่ไหมหมดแล้วเท่ากับบริเวณโซนนี้ก็คือหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะผมยังไม่เข้าใจ แต่แค่เนี้ยที่ยังตอบไม่ได้ เท่ากับผมหาถ้วยแค่อันเดียวอุ๊ย อืม เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ล้ำเกินอันเนี้ยอันนี้อะไรก่อน แล้วไหนไหนจ้าอันนี้อีกอะ ตอบไม่ได้เลย ไม่มีเบาะแส หรือมันมีเบาะแสแต่แค่เราไม่รู้ นั่นก็คือหนังสือนี้หรือเปล่า มาอีกแล้วอ่าเออใช่ใช่ใช่ผมลืมผมลืม หนึ่งสองสามอยู่ตรงนี้โอเค เราเริ่มไปเลยนะฮะ เริ่มจาก อันนี้ก่อนมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะผมลืมสามคือล้อรถ เออไม่ใช่สามคือล้อรถ <laughs> โทษโทษโทษสามคือพวงมาลัย สามคือพวงมาลัยเอาผมถ่ายรูปไปก่อนผมจะได้ไม่ไม่เป็นการรบกวนคนดูนะ อันนี้คือสามนะครับ ถ่ายรูปไปแล้วโอเค อ่ะหน้าต่อไปหน้านี้มีไหม หน้านี้ไม่มีนะ อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้หนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งเป็นรูปไพ่ โอเค อันไหนสองอ่ะ อ๋อกระเป๋าคือสอง โอเคผมได้เบาะแสละทีนี้ผมก็กลับมาที่นี่มันจะไล่จากซ้ายไปขวา แสดงว่าเราจะต้องดูก่อนว่าแต่ละอันคืออะไรนะฮะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งพูดถึงเรื่องไพ่ใช่ไหม หนึ่งพูดถึงไพ่ซึ่งไพ่ก็เกี่ยวกับอีแก๊งสามคนนั้น มีอันไหนที่แบบมีความเป็นแก๊งสามคนนั้นบ้างไหมอันนี้ปะ แล้วก็อันต่อมาอันที่สองอันที่สองเป็นกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าเป็นคุณย่า อันที่ แล้วคุณลุง อ้าว ผมก็จะบอกว่าอันที่สาม อันที่สามคือพวงมาลัยอ๋อก็คืออันนี้นี่ถูกแล้วโอเคถูกต้องเราครบสามแล้ว เราก็เลยต้องเอาถ้วยอันนี้ไปให้ คุณลุงคนนี้ ลุงคนนี้ก็จะให้
Krutozik.
บัวรดน้ำมา เป็นไงบ้าง
เฮ้เฮ้
มันย้อนกลับเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปให้น้องคนนี้ น้องหัวฟู เพื่อเอาน้อง เอาน้องหัวฟูไปริน ไปรินตาม part ที่หนึ่ง
Hi.
แวบ โอเค เอาไปแล้ว เราก็ออกได้แล้วเด็กนี่ไง แล้วเราจะไปไหนต่อ จะไปทางนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง เราก็เก็บอันนี้มา โอเค แล้วเราก็เอาไปให้กบ เก็บอะไรไม่ได้เนาะ โอเค เจบฉันกลับมาแล้วพี่ชาย เอาไปเลยครับ
Aha.
ปึ้งเขาให้ กลับมามีพลังอีกครั้ง
Ooh, ah.
เป็นไง ซูด ซูดไหม ซูด
Gruzefli.
ตามไป เป็นไง ซูด เป็นไง ลอย อุ้ยลอยเหมือนพัด พัดแรกเลยนะ โอ้กลับมาแล้วทุกคน เฮ้ย ลุกลุกลุกไหมไอ้หนู
Mm.
Tikamonalaba.
Hmm?
Bosayunala.
อ่ะคุณลุง
Karontak. Eh. Eh.
Bosai.
Ah.
โอ้ลุงหลอกลวงวะโถเอ้ยนึกว่าตุยจริง
Karoizekun.
ถ้าไม่ใช่คุณลุงอาจจะเป็นคุณพ่อนะครับ ความรู้สึกเป็นไปได้
Oh.
โอ้ยังไล่กันจนถึง part สุดท้ายเลย เยี่ยมมาก
Aroya lesen.
Schloinak.
Bendek Simona Palewa.
Halu lesen.
เฮ้ย แปลกๆนะ เมาอีกแล้วเหรอ ยังไง พยายามมาก โอเค เราจะรอดูความพยายามของไก่ตัวนี้นะครับ หลังจากได้แล้ว เขาจะทำไงต่อ อ้าว สวัสดีตัวเอง เปิบ <laughs> เรียบร้อย หมดแรง โหนึกสภาพดูนะ ถ้าสมมุติว่า ไอ้ไก่ตัวเมื่อกี้นี้คือ ที่มันกำลังกระดึบกระดึบไปครับ ได้มงกุฎไปผมว่า Lost in Play Part สองมาแน่นอน <laughs> ชัวร์ป้าบเลย นี่น่าจะเผลอจบแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม จบแล้ว เฮ้ย ผมจะบอกให้ว่า puzzle ด่านสุดท้ายอ่ะ ดูง่ายกว่าทุก part ที่เล่นมาเลยนะ โอเค สำหรับ Lost in Play part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยนะ ต่อไปผมจะเล่นเกมมันชื่ออะไรนะ มันจะเกี่ยวข้องกับปลาครับ แต่เอาไว้จะลองเล่นกันใน part ถัดไปกับเกมใหม่นะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม แล้วเจอกันครับ